a s s a l a m u a จ้าวันนี้เรามาขายเครื่องแกงกันนะจ๊ะมีแกงอะไรมัง่งเอ่ยร้านนี้แกงอะไรมัง่งเอ่ยอ,อันนี้แกงคว้าเนี่ยแกงเขีดใต้นะจ๊ะอันนี้แกงเขีดใต้นะจ๊ะ,อ,นนกกะ,จะอันนี้กะปิใต้ยังดีจ้า นะคะตำนที่อร่อยใส่แกงก็ได้อันนี้เราแกงส้มใต้นะจ๊ะอร่อยนะทำเองค่ะโรงงานมาเองนะจ๊ะวันนี้โรงงานมาเองแกงผักกางก็มีนะจ๊ะสใจสั่งได้นะจ๊ะแล้วก็ตำนะพที่แกงอะไร แ uh กงเผ็ดมาั้แกงเผ็ดแกงเผ็ดผ่าตัดมจ๊ะอันนี้แกงป้าค่ะพี่น้องเอ้แกงป้าแกงผักตายค่ะแกงถุงปวามีนะจ้ะแกงเพชรแกงราเซ่เต็มทีเคยกระร้อยละนี่เคยร้อยร้อยค่ะเคยร้อยร้อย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  香。<Yeah. S 2> yeah.